อันนี้ตอนที่เอาออกเฮาก็บ่ได้โชว์ดอกจ้ะพี่น้องมันเฮ็ดยากหลายจ้ะพี่น้อง อันนี้ ที่นี่มื้อนี้เนาะจ้ะนี่จ้ะอีกอันนึง อันนี้เฮาก็สิ พี่น้องฮู้บ่ว่าจ้ะมันคืออิหยังอันนี้เนาะ อันนี้มันก็สิเป็นคือฝาขอบจ้ะฝาขอบเขาเรียกว่าฝาขอบภาษา Thai คือหยังน้อยเนาะ ฝาสอบล้อจ้ะฝาสอบ <laughs> ฝาขอบล้อรถนั่นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฝาขอบล้อรถเนาะ อันนี้สาวอ้อยก็สิ Oy Sau Ubon ก็สิล้างนะจ๊ะก็สิล้างให้มันสะอาดแล้วก็สิมาปั่นจ้ะพี่น้อง ปั่นให้มันอันนี้เหลี่ยมๆให้มันเบิ่งคือใหม่นะจ๊ะอันนี้เฮาสิปั่นเราเองจ้ะ เฮาสิปั่นเฮาก็สิเฮ็ดให้มันเหลี่ยมๆคือมันเป็นของใหม่นะจ๊ะเนาะมื้อนี้คืออันนี้จ้ะที่ Oy Sau Ubon สิต้องเฮ็ดอันนี้เนาะจ้ะเนาะ จังใดก็ทั้งถ้าเบิ่งต่อไปนะจ๊ะพี่น้องเนาะตอนสิล้างคัดแล้วว่ามันเป็นจังไดมันงามบ่นะจ๊ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะมื้อนี้เฮาสิเอาล้อรถใส่รถกลับคืนนะจ๊ะ อันนี้ตอนที่เอาออกเฮาก็บ่ได้โชว์ดอกจ้ะพี่น้องมันเฮ็ดยากหลายจ้ะพี่น้อง อันนี้ มันเป็นล้อใหม่นะจ๊ะเฮาซื้อมาใหม่แต่ว่าอันเก่าอยู่ข้างในเป็นเหล็กอันเก่าจ้ะเฮาเอาไปให้เขา เอาสนิมออกแล้วก็พ่นสีใหม่นะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิ ตอนที่เอาออกนะจ๊ะพี่น้องมันเอาออกยากจ้ะก็เลยบ่ได้โชว์แต่ว่าสิให้เบิ่งตอนที่เอาใส่นะจ๊ะเนาะว่ามันแล้วล่ะจ้ะ This is okay จ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันจ้ะ
Tuolla on rasva tuolla vähän, laittaa sinne ruuveihin rasvaa vähän tuolla. Sä voit käydä hakemassa. Haluatko like you want to do this inside?
No, you do. I don't do this. You need this one, right?
Too much weights, kyllä.
Did not help not do for funny did not do. ไปหน่อยวะ
Oi. Sitten vaan.
ตายแล้ว
No, sä voit siihen vähän pyyhkäistä. Do all.
This in Europe นี่ they turn left side เนาะ Thailand they turn
Oh, this car, they turn this side, left side, and another side, right side.
right side.
This mean ไปนะว่า this one บ่
Brake have little bit. Brake rounds are not very round also. They are new, but they are not very round.
อันนี้น็อตสิมีหาตัวด้วยจ้ะพี่น้อง ธรรมดารถรุ่นใหม่สิมีแค่สี่ค่ะ น็อตสลอเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ หล่อไม่เอี่ยมเลยจ้ะพี่น้อง 3,000 กว่ายูโรจ้ะ อันนี้เขาก็มีเครื่องที่ว่าสิเอา ออกเอาใส่ง่ายๆนะจ้ะแต่ว่ารถคันนี้เขาเจ้าให้เอาใส่กับมือสิจ้ะ บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเขาคือบ่ให้ใส่เครื่องเนาะจ้ะเนาะ ที่เอา น็อตออกนะจ้ะ
We cannot close it yet, have to do car down so I can lock tire 100%. We do 2.4 now.
น่าจะเป็นแล้วแล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็จะเอาไปใส่ทั้งผลจัดทีนี้
We have to tightening them later with this,
แม่น
but we have to do car down first.
เราก็สิเช็คอีกเทื่อนึงตอนที่เอารถ ลงเนาะจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องมันสั่นจักหน่อยจ้ะมาเบิ่งทางพี่จ้ะพี่น้องนี่ รถของเราก็ไปได้หลายเติบแล้วเด้อจ้ะ คันนี้ทุกอย่างเฮ็ดยากยากเลยจ้ะพี่น้องบ่มีแนวสิเฮ็ดง่ายเลยจ้ะรถคันนี้จักสิว่าจังไดเนาะ เป็นของเก่าคักแน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดยากทุกอย่างจ้ะบ่มีแนวว่าเฮ็ดง่ายเลย อีหยังก็สร้างจ้ะ
I want to look little bit tire. They be round or they be like this. Maybe they are in a balance.
Yeah, because
If he machine show this balance, this have to be balanced, but this was special, it goes so much weight. This car is anything not normal.
I have a look.
If they go like that in a road, then we only have to go do again. This have to take out and
Yeah.
do it again in machine. Sometimes it's help, you know, if wheel, this wheel, not balance, tire not balance, you have to do them another side. So have to take out tire and turn this inside little bit after do back. Then maybe you don't need too much here weight. But
Yeah, we have a look.
kato, if they are here so heavy, they have to do here. But if this If this like not want to turn some another way, maybe they are balanced.
They can stop นั่นน่ะ if you don't do hand. If they heavy, they have to coming down or come in somewhere.
Niin.
But that they stop themselves.
But kato, like a little bit want to go back.
Yeah. นี่จ้ะพี่น้องล้อรถข้างหลังเนาะจ้ะมันมีน้ำมันออกมาจ้ะเขาเรียกว่าน้ำมัน
Pyönkiä.
น้ำมันเฟื่องเกลือนะจ้ะมันออกมาใส่เบรกนี่นะจ้ะเบรกรถนี่มันสิเฮ็ดให้จ้ะอีพอเปิดเบิ่งนะจ้ะก็ที่นี่เพิ่นก็ต้องเซ็ตออกจ้ะว่ามันถ้าบ่เซ็ตน้ำมันออกหันเฮาแล่นไปนี่บ่โดนนี่มันสิเสียจ้ะมันสิได้ซ่อมถอดออกใหม่หมดหมดนี่จ้ะก็เลยสิล้างน้ำมันออกนะจ้ะนี่เพิ่นกำลังสิเซ็ตน้ำมันเก่าออกให้หมดจ้ะพี่น้องเฮ็ดใหม่ก็ยากคักพี่น้องเอ้ย
Maybe they are fine.
นี่บ่คันได้แล่นหลายนะจ๊ะนี่แล่นแค่นิดๆหน่อยๆอยู่นี่จ้ะแล่นออกแล่นเข้าจากนี่ละจ้ะมันสิมีน้ำมันออกมาแล้วมันสิเฮ็ดให้เฟืองมันเสียจ้ะ Everything do new but have problem anyway.
Kyllä. So maybe we have to take this one out one time from car and do that new. But maybe I go give them do.
บางทีเขาอาจจะถอดออกนะจ๊ะนั่น
Have a look, do car ready first. If they come out here all the time oil.
ถ้าแม่นน้ำมันออกบ่เซานี่เนาะจ้ะน้ำมัน oil ออกบ่เซานี่น้ำมันเกียร์ออกบ่เซานี่เขาก็ต้องถอดออกเช็คใหม่ได้จ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวเบรกมันสิเสียจ้ะ
Morjes.
Oi, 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 täällä on. Ohohoho.
Kyllä mä teen jo jarruremppaa ensimmäistä.
Oi, oi. Oi, joo, tässä on Minna, Sami, Sami, Minna.
Morjes. Moi.
Joo, moi. Aha, tämmönen. Siinä on, se on ikuisuusprojekti vai?
Joo, kyllä.
มาจ้ะพี่น้องเหลืออยู่ล้อนึงนะจ้ะเดี๋ยวก็ใส่เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องเหลืออีกหนึ่งล้อจ้ะมาจ้ะพี่น้องเฮามาล้างอันที่ครอบล้อรถนะจ้ะนี่นี่จ้ะพี่น้องนี่เด้อนี่สิเบิ่งจ้ะอันนี้บ่คันได้ล้างจ้ะพี่น้องมันสิเป็นจังซี่เนาะนี่เฮาบ่คันได้ล้างเนาะนี่จ้ะนี่ยางสกปรกจ้ะยางดำยางคักนี่ก็น้ำจ้ะพี่น้องมันมีอยู่4อันนะจ้ะนี่เบิ่งแนวมันสกปรกคักหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดมันสิล้างจ้ะ ว่าเขาสิ คอยล้างออกก็ สะฟอกตรงนั้นจะนอนมันสิออกบ่ มันเป็นผงซักฟอก น้ำยาล้างจานจ้ะพี่น้อง ก็สิมาคอยล้างออกเนาะมันเป็นสารพัดนะจ้ะพี่น้องเอ้ยจักหยังตัวหยังอะอยู่นี่เพราะว่ารถมันก็แล่นนำถนนเนาะ มันก็สกปรกหลายเด้จ้ะทีนี้เขาก็สิคอยล้างจ้ะ ล้างแล้วสิเขาก็สิเอาไปปั่นนี่จ้ะพี่น้อง เอาไปปั่นแล้วมันก็สิออกมางามเลยจ้ะคันเฮาล้างดีๆเนาะเราต้องล้างแบบสะอาดจังคักเลยจ้ะพี่น้อง บัดเฮาก็จังสิเอาไปปั่นจ้ะ เราสิเอาไปปั่นกับ เครื่องปั่นนะจ้ะ เครื่องปั่นให้มันเบิ่งใหม่เนาะ แต่ว่านี่เครื่องอาจสิปั่นบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยอาจสิใส่แต่มือจ้ะ อาจสิใส่มือถูเอาแบบนี้เอาจ้ะกับครีมเนาะ เพราะว่า Oy Sau Ubon คิดว่าเฮ็ดบ่ได้หรอกจ้ะนี่ กับเครื่องอะ ปั่นบ่ได้จ้ะมันเป็นที่แบบ ที่น้อยๆนะเครื่องมันก็ปั่นบ่ได้ นี่อีพ่อเพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดจั่งซี้ก่อนนะจ้ะเพื่อว่ามันสิออก มันสกปรกแฮงจ้ะพี่น้อง70-80 ปีแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยรถนี่ ล้ออันนี้ม่วนนี่ อย่าว่าสั่นวางสิเถาะ มันบ่แม่นน้อยๆปีเด้จ้ะ มันอยู่กับรถมานี่ รถจนเปื่อยเบิดแล้วจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันบ่เปื้อนเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสเนาะจ้ะพี่น้อง จังเดี๋ยวเนื้ออลูมิเนียมเนาะนี่เนาะ ประมาณนี้แหละจ้ะจักสิแม่นอีหยังเนาะประมาณสองอย่างนี่แหละ นี่จ้ะก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก็บ่เบิ่งอีกทีนึงก็ตอนมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันสิ ล้างได้ซ้ำใดเนาะจ้ะ นะจ้ะพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดอันนี้กันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เฮาสิเอา ล้างแล้วเนาะจ้ะเมื่อวานนี้เนาะเฮาล้างแล้วจ้ะทีนี้เฮาก็สิ เอามาเช็ดกับครีมจ้ะพี่น้อง นี่เนาะจ้ะ ครีมกับแปรงสีฟันเนาะจ้ะเฮาก็สิเช็ด อันนี้สิเฮ็ดให้มันเหลี่ยมเลยจ้ะพี่น้องมันเหลี่ยมจ้ะอันนี้มันปั่นบ่ได้ เครื่องเฮาปั่นบ่ได้จ้ะมันบ่เรียบเนาะเฮาก็ต้องใส่ แปรงสีฟันจ้ะ ถูออกกับครีมเนาะจ้ะเนาะ นี่เลยจากการที่เฮ็ดให้รถให้มันใหม่มันเอี่ยมมัน เหลี่ยมนะจ้ะพี่น้อง เราก็สิปั่น อัน เฮ็ดจั่งซี้จนมันทั่วนะจ้ะเราจั่งสิเช็ดออกจ้ะ แต่ว่าอันนี้สิเฮ็ดแบบว่า ใส่ไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเราก็สิเฮ็ดแนวอื่นก่อน เราสิเอาใส่รถไปก่อนเราก็จึงสิมามันอันนี้มันต้อง สำหรับอันนี้นี่มันต้องไปพ่นสีแล้วจ้ะโลโก้ของมันนี่มันสิมีหลายสีจ้ะม่วนนี่ เราก็สิบ่ทันเฮ็ดดอกจ้ะพี่น้อง เราคิดว่าสิเฮ็ดแนวอื่นก่อนจ้ะม่วนนี่มันเฮ็ดต้องมันละเอียดอ่อนน่ะพี่น้องเราต้องเฮ็ดช้าๆใจเย็นๆจ้ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ก่อนจ้ะ เฮ็ดแบบว่า เราปั่นให้มันเบิ่งดูดีแต่ว่าเราสิบ่คัน พ่นสีอันนี้จ้ะ พยายามเฮ็ดเนาะจ้ะให้มันเบิ่ง ดูดีแล้วรถเฮ็ดใหม่ก็อยากให้มันเบิ่งคือของใหม่เนาะจ้ะพี่น้องมันเฮ็ดยากเฮ็ด ช้าจั่งใดก็ ต้องค่อยเฮ็ดไปล่ะจ้ะ ทุกอย่างคัดเองนะจ๊ะอันเหลี่ยมๆเริ่มๆพี่น้องอยู่ในรถน่ะจะใส่ไปก็ได้ ทีนี้เราก็มาเช็ดออกเนาะจ้ะ เฮ็ดรถเฮ็ดหยังก็คันเฮ็ดแล้วมันก็เซาเมื่อยดอกพี่น้องเอ้ยมันก็ภูมิใจนั่นล่ะแต่ว่าตอนเฮ็ดนี่ติล่ะมันเฮ็ดยากเนาะจ้ะ ลางมื้อก็อีพ่อก็ ทะเลาะกับรถแล้วก็มาทะเลาะกันนะจ๊ะลางเทื่อมันเฮ็ดยากอะนะจ๊ะ อีพ่อเราก็เป็นคนที่ เดี๋ยวนี้เริ่มสิเบื่อเบื่อแล้วจ้ะเบื่อเฮ็ดรถเด้บ่อยากเฮ็ดแล้วว่าซั่นว่า เอ้าก็เลยว่าบ่อยากเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดมาปานนี้แล้วก็สิเฮ็ดมันแล้วตั่วว่า ก็บอกเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นขี้คร้านล่ะเพิ่นว่าบ่อยากเฮ็ดมันเฮ็ดยากเพิ่นว่า มันสิแล้วแหล้วที่รักเอ้ยก็ต้องคอยบอกเพิ่นเนาะจ้ะ เวลาเซาจะหายก็มาเฮ็ดอีกล่ะจ้ะพี่น้องเวลาจะหายก็เมื่อยก็เอาอีกแล้วบ่อยากเฮ็ดอีกแล้วจ้ะ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตอนเพิ่นเป็นหนุ่มน้อยๆหนุ่มเพิ่นก็อยากเฮ็ดแล้วจ้ะความฝันเพิ่นอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บัดเฒ่าแก่มาเฮ็ดงานหลายก็เริ่มเมื่อยแน่ๆจ้ะพี่น้องคนน่ะ บัดเมื่อยบัดนี้ ความว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่อยากเฮ็ดเลยได้จ้ะ คนเฮาเมื่อยนะ เมื่อยแล้วก็บ่อยากได้อยากมีคือว่าล่ะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเด้อบ่างามบ่ นี่จ้ะ ที่เฮาเฮ็ดล้างแล้วนะจ้ะข้างในก็สะอาดเด้อจ้ะนี่ ล้างตั้ง3 ชั่วโมงอะจ้ะนี่ข้างในข้างนอกเมื่อวานนี่เนาะคลิปที่แล้วก็ทีนี้เฮาก็เลยมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าตอนนี้เฮาเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะนี่ก็สิเอาซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้องเพราะว่า จังไดก็สิได้เฮ็ดอีกที่นึงอยู่เนาะจ้ะตอนพ่นนี่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เฮาบ่ทันได้พ่นนะจ้ะเฮาต้องพ่นนะจ้ะนี่อันนี้ก็สิ ที่เขาเขียนว่า Cadillac นี่ก็ต้องเป็นสีดำนะจ้ะข้างในนี่ ข้างในตัวเลขนี่ก็สิเป็นสีดำจ้ะ อันนี้ก็สิมีหลากหลายสีจ้ะนี่ สิมีสีดำนำแล้วก็สิมีสี เป็นโลโก้ของรถนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ก็ นี่แหละจ้ะซ้ำนี่ก่อนจ้ะพี่น้องนี่ล่ะ โอเคค่ะคันมากก็ชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ Oy Sau Ubon กับอีพอนำเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้กันจ้ะพี่น้อง ที่ได้เฮ็ดให้มันแล้วเร็วๆนะจ๊ะ จังไดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง เจอกันอีกจ้า ขอบคุณค่ะ